สวัสดียามแลงครับ สวัสดียามแลงแฮมสิบสี่ค่ำเดือนเก้า เข้าประดับดินครับ สวัสดีอ้ายทิดไผ่แฟนเพจ สวัสดีชุมชนบ้านขอทะนั่ง มื้อนี้ยามแลงหัวลมคำคอย ผมสิพาพี่น้องลงทงลงทา <laughs> มาเลาะเบิ่งหุ่นเขาพี่น้องครับ หลังจากที่หาหญ้าหาโยงให้งัวเรียบร้อยพาพี่น้องเลาะทงเลาะทาเสร็จแล้ว ทุ่งนาป่าซ่าสี่ไร่สามงานพี่น้องครับ มีทั้งปลูกใหม่ มีทั้งปลูกเก่า มีทั้งปลูกบ่ขึ้น ช่วงนี้น้ำหลายพี่น้อง ข้าวพวมแตกกอเลาะทุ่งช่วงนี้พอเลาะอยู่ครับ อากาศเย็นๆเนาะ ถ้าพี่น้องเบิ่งสวนแม่ออก แม่ออกวัดป่าปลูกผักปลูกหญ้าไว้ บ่แม่นฝีมือผมพอต้นดอกนะ <laughs> พาพี่น้องเลาะเบิ่งซื่อๆผมเฮ็ดสวนบ่เป็น ใส่ถนัดใส่แรงงานหนัก อันเรื่องปลูกเรื่องฝังนี่เป็นเรื่องของเพิ่นดอก ปลูกนำเพิ่นบ่เป็น ปลูกบ่ออกมือร้อนพี่น้อง มีสองอย่างกันบ่มือร้อนกับขี้คร้านสองอย่าง <laughs> นี่แหละครับพืชผักสวนครัวบ้านนอกบ้านนาเฮาปลูกไว้อ้อมๆเจ้าของจั่งซี้ล่ะ สิปรุงสิหุงหาอาหารบัดใดก็เด็ดเอาข้างรั้วข้างสวน บ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ๋ยข้าวเขียวงามข้าวขี้งัวพี่น้องปีนี้ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยพอเทื่อแต่ว่าก่อนลงไร่ลงนานั่นได้ไถกบไว้รอบหนึ่ง ไปยืมรถไถน้องเขยมาขนฝุ่นลง ขนฝุ่นลงแล้วก็ไถกบไว้ พอดำนาแล้วข้าวก็งามแหน่อยู่ครับ ใช้ได้อยู่ดอกคิดว่าข้าวแตกกอดีอยู่ปีนี้ จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง ยามแลงมาก็หาหญ้าหายุงให้งัวเนาะ ผมว่าไทบ้านขาวส่วนใหญ่ก็ยากคือผมนี่แหละ ตกแลงมา แต่ว่ามันก็เป็นวิถีชีวิตเด้อพี่น้อง ถ้าบ่มีของหมู่นี้ก็บ่มีเงินเก็บดอก อันนี้ก็เป็นเงินเก็บเงินกำในอนาคตเนาะ บัดลางเทื่อฉุกเฉินก็พอได้ปลดได้ปล่อยออก เลี้ยงงัวน้อยพี่น้องเอ้ย เอาหุ่นเข่าไปสั่นละครับ ลกต้นอิหยังเนาะนี่ ต้นสโหนแดง ขึ้นแซมกอข้าว เสียงนกเสียงกายามแลงครับ เอาเสียงนกเสียงกาเป็นหมู่แหล้วยามแลงง่อยประโคกปลาซ่าสองเฒ่าเนาะ วิถีชีวิตชนบทอีสาน เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ตกแลงมาไปกรีดยาง ยามเช้าเก็บน้ำยาง เก็บแล้วแล้วจักเงินอยู่ไส <laughs> ตกแลงมาถือกล้องย่างเลาะ ย่างไต่กันแท่นา ไทบ้านเพิ่นสิว่าผีบ้าบ่นี่พี่น้อง <laughs> เพิ่นว่าผู้เฒ่าอินดี้เพิ่นว่า ห่าลางเทื่อ ห่าลางมื้อก็ได้ยินเสียงกีตาร์ ห่าลางมื้อก็ได้จักฟังเพลงอิหยังบุ <laughs> ไอ้หนุ่มเครื่องไฟ <laughs> ไทซาวเครื่องไฟเกษตรกรพี่น้องครับ ซอยเบิ่งซอยแยงเด้อ ห่าลางมื้อก็ขึ้นรถแก่สันไทพี่น้อง ห่าลางมื้อก็เปิดเครื่องไฟ เอาเบิดซุแนวอาชีพแบกหาม <laughs> เฮ็ดงาน เฮ็ดงานเบาบ่เป็น เฮ็ดเป็นแต่งานหนัก เมื่อยแล้วบ่พี่น้องเมื่อยเลาะหรือยัง สี่ไร่สามงานจั่งใดจั่งเลาะโดนตายแท้หือ <laughs> เลี้ยงเป็ดไว้กินไข่ช่วงนี้ก็ไข่บ่ออกครับ หน้าฝนบ่หรือมันผลัดปีกผมก็บ่แน่ใจบ่ บ่เข้าใจวิถี วงจรของเป็ดปานใด ยามเช้าเก็บไข่ได้มื้อละหน่วย สองมื้อจั่งได้สองหน่วย กินสองคนสองมื้อจั่งกินเทื่อหนึ่ง <laughs> เอาละเนาะพี่น้องครับ วิถีชีวิต ไอ้ทิดโคกป่าช้า ก็ประมาณนี้ล่ะครับ บนพื้นที่สี่ไร่สามงานเนาะ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับโคกกับป่า เป็นกำลังใจให้พี่น้องครับ อยู่บ้านอยู่ทุ่ง ทำมาหากิน สู้ชีวิตกันต่อไปครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ